สวัสดีครับพบกับร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอท่านนะครับ เป็น อี คิว TADA นะครับ รุ่น สองสามหนึ่ง นั่นเองครับ เป็น อี คิว สามสิบเอ็ด band นะครับของ TADA นะครับ หลักการทำงานของ อี คิว ก็คือใช้ในการเร่งและก็ลดความถี่ที่ขาดหายหรือว่าเกินนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มและก็สไลด์ที่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นตัวเร่งนะครับ เร่งความถี่หรือว่าลดความถี่ที่เกินหรือว่าขาดหายนั่นเองนะครับ ส่วน volume ตัวนี้จะเป็น gain หลักเข้าจากสายสัญญาณเข้ามานะครับ ก็จะมาผ่าน volume ตัวนี้นะครับ ส่วนปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม bypass นะครับ ปุ่ม bypass ก็คือไม่ผ่านการ cut หรือการลดการเร่งนั่นเองนะครับ ปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่ม low cut นะครับ low cut ก็จะ cut ตั้งแต่ย่าน ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ จนมาถึงประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม range นะครับ ก็คือจะทำให้การ boost อี คิว หรือการ cut เพิ่มเร่งหรือลด อี คิว มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นไม่ได้เอาไว้เพื่อไอเพิ่ม dynamic นะครับ แต่เป็นการทำให้ boost เวลา boost เนี่ย boost ขึ้นหรือว่าลดลงเห็นเห็นไอได้ยินเสียงเสียงชัดขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็มี power คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภาค output นะครับ เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็นหัว phone นะครับ ส่วนฝั่ง input นะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกัน แล้วก็เป็นหัว phone เหมือนกันให้มาสองแบบนะครับ ในฝั่ง L และ R นะครับ ส่วนการต่อสายนะครับ ตัวนี้อันดับแรกเราก็ต่อจากมิกเซอร์นะครับมาหรือว่าจากเครื่องเล่นก็ได้นะครับ มาเข้าที่ช่อง in Channel A กับ Channel B นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วน Output นะครับ ช่อง Output นะครับ ก็จะไปต่อที่ไอ cross หรือว่าลงไปที่ power amp ก็ได้นะครับ ส่วนส่วนมากก็จะไปหาที่ cross นะครับ เพื่อแยกเสียงต่อไปนะครับ แต่ผมจะใช้ตู้มอนิเตอร์ในการทดสอบให้ฟังนะครับวันนี้ก็ต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เอ ซี นะครับ ถ้าไม่กดปุ่มอะไรนะครับ ไฟจะยังไม่ติดนะครับตัวนี้ ถ้ากดปุ่มถ้าเราจะบายพาสฟังเสียงว่าเรา cut แล้วกับยังไม่ได้ cut ตัวไหนดีกว่ากันเราก็กดบายพาสเลยนะครับนี่ กดบายพาสหรือนะครับ low cut นะครับ ในกรณีที่ ย่านความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ อย่างนี้นะครับ เราเราไม่ต้องการในความลงลึกของ sub ก็กดไปนะครับที่ low cut เลยนะครับ ส่วนปุ่ม range นะครับ ปุ่ม range ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ปุ่ม range นะครับก็จะทำการถ้าถ้ากดแล้วมันก็จะทำให้เสียงนะครับ เหมือนว่า เวลาดันขึ้นมันก็จะมาแบบ ดี บี มาเต็มแบบ เหมือนเสียงมันเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาลดก็จะฟังแล้วชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้เพิ่ม dynamic นะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เพิ่ม dynamic นะครับ ไม่ได้ไว้สำหรับเพิ่ม dynamic สำหรับปุ่ม range นะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ เป็นการลองแล้วกันเนาะ โดยยังไม่ผ่านอะไรเลย ยังไม่ได้กดเพิ่ม range ขึ้นมา ยังไม่ได้เพิ่ม range นะครับ จะเป็นผ่าน อี คิว โดย อย่างนี้เลย ในกรณีสัญญาณเบานะครับ สัญญาณไม่ขึ้นถึงเลขศูนย์หรือบวกสิบนะครับ เราก็สามารถเร่งที่ volume ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเร่งเกินจนถึง บวกสิบ สิบแปดถึงจนมันคลิปนะครับ ก็จะทำให้เสียงแตกได้หรือว่าเสียงผ้าไปเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะกดปุ่ม range ปุ่ม range นะครับ แล้วก็จะมายก สไลด์ในความถี่ขึ้นว่าเสียงจะต่างยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองยังไม่ได้กดก่อนนะครับ นี่นะ นี่คือยังไม่ได้กดนะครับ ในย่านผมยกในย่าน high ขึ้นมานะครับ เป็นเสียงแหลมนะครับ ตั้งแต่ หกจุดสาม เค แล้วก็ แปด เค นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าฟังออกหรือเปล่านะครับนี่ นี่ครับ ถ้าถ้าผมไม่กดนะครับ ลองลองใส่หูฟังดูแล้วกันเนาะ ครับก็จะมาสรุปคร่าวๆสำหรับ อี คิว ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น TADA รุ่น สองสามหนึ่ง นะครับ เป็น อี คิว สามสิบเอ็ด band นะครับ ในแบรนด์ TADA นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่อง output นะครับว่าจะต่อไปไหนนะครับ ก็จะมีก็คือต่อ output ไปหา cross นะครับ เพื่อแยกเสียง หรือว่าลงที่ power amp ในฟังในบ้านหรือว่าอะไรก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ ลองซื้อไปทดลองเล่นดูก็ได้นะครับตัวนี้ สำหรับ อี คิว นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่อง เอ ที Audio เอ ที เครื่องเสียงนครพนมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ